ครับสวัสดีครับผมเจอช่องท็อปมิร่าพาตะลุยนะครับผมวันนี้เราก็มาดูรถอีกคันหนึ่งนะครับผมแต่จริงๆก็เจ้าของคนเดียวกันนะครับผม
<laughs> พี่ก็มีสองคัน
พี่เขามี2คันนะฮะแต่ผมจะแยกเป็น EP ไปนะรถคันนี้สภาพภายนอกเดิมๆแห้งๆบางๆนะครับ ฟังเสียงดูได้เลยนะฮะเคาะดูเนี่ยโอ้โหบางจัดเลยคันนี้นะฮะ
อ่า
ยังไม่เคยผ่านการทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอันนี้เคาะไม่เสียงดังเพราะมันเป็นแคลิบอยเป็นพลาสติกนะฮะภายนอกก็เนี่ยฮะสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะฮะเนี่ยของเดิมเลยนะของเดิมติดรถตั้งแต่ออกศูนย์มานะฮะตัวนี้โอ้โหยังอยู่ให้เห็นนะเอกลักษณ์ครับผมภายนอกก็ส่วนล้อช่วงล่างก็เป็นแม็กนะครับผมแม็กยางก็ค่อนข้างจะนานไปหน่อยนะฮะก็ใครที่ได้ไปก็ไปเปลี่ยนกันซะ
อ่า อืม อ่า
เก๋ง P4 ครับผมสภาพเดิมๆแห้งๆแต่รถคันนี้ประหยัดมากเลยนะครับพี่ใช่ไหมเจ้า
100ไปกลับพิโลกสุโขทัย
โอ้ดู
อุตรดิตถ์
ใช่อันนี้จากเจ้าของเขาใช้เองนะครับ
ดูดู รถเขาใช้งานจริงนะ
ใช้งานจริงๆคือรถคันนี้ทรงดีครับผมทรงดีไม่มีรอยชนใดๆทั้งสิ้นแค่ผ่านการใช้งานมานานแค่นั้นเองนะครับผมนะฮะถ้าได้ไปอยู่กับคนที่เขาแบบได้ไปเขาไปดูแลจับล้างอาบน้ำหน่อยก็ดูดีขึ้นมาแล้วนะครับรถไม่มีอะไรมากรถพวกนี้นะ
อ่า แต่เจ้าของเขาบอกว่า
ทะเบียนสุโขทัยรถคันนี้พร้อมโอนนะครับ
เจ้าของบอกว่าคันดีมากเลยนะ
พร้อมโอนค่ะ
ครับแล้วราคาคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่พี่
ตั้งไว้60,000ค่ะ
อ่า
60,000 บาทนะฮะราคาก็เดี๋ยวมาคุยกันเอาเองนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราลงรายละเอียดไปให้นะคะ
การใช้งานเป็นยังไงครับพี่รถคันนี้มีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีความร้อนไม่เกิดนะฮะ
ไม่มีค่ะ
ครับภายในแอร์เย็นไหมครับผมคันนี้
เย็นค่ะ
ภายในแอร์เย็นนับว่าเป็นรถราคานี้คือพร้อมใช้งานถือว่าคุ้มนะฮะมิร่าตอนนี้เริ่มหายากแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
สภาพอย่างนี้นะฮะ โอ้มีทีวีมีจอด้วย <laughs> เดี๋ยวค่อยดูข้างใน นะภายนอกก็สภาพก็เก็บอีกหน่อยก็สวยแล้วครับผมรถพวกนี้นะ
แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสอ่ะขับเดิมๆอ่ะก็ได้ก็ไม่ต้องทำ
อายุก็ เดิมๆก็ได้แค่ทำระบบให้มันดีแค่นั้นเองเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้าง อ๋อ ปึ๊บ
ไม่เป็นไรพี่รีวิวไปเลยเขาจะได้รู้ว่าเราใช้งานทุกวันจริงอ่า
อ๋อไม่เป็นไรพี่ ส่วนใหญ่เขาก็ทำกันอย่างนี้แหละ <laughs> นะฮะ เป็นรถที่เนี่ยฮะภายใน แค่ทรีทเมนต์ให้สะอาดก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมไม่ต้องเก็บอะไรแล้วนะ
อ่า อ่า
ใครไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนเป็นเบาะตัวนงตัวนอกกันนะครับผม
อ่า
โอเคภายในก็มีพัดลมมาให้อันนี้แถมไหมครับผม
แถมค่ะ
แถม <laughs> แถมไปด้วยเห็นไหม
นี่แถมไปด้วย ทีเด็ดเลยคันนี้คือเครื่องเสียงมีให้นะครับผมมีจอด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวไปดูข้างในอีกที
เห็นไหม เราไปดูข้างหน้ากัน
นี่พี่เขาใช้ทุกวันจริงๆนะเพิ่งกลับจากปาร์ตี้เมื่อคืน
ใช่ค่ะ
โอ้ เครื่องเสียงชุดใหญ่
เพิ่งกลับจากปาร์ตี้เมื่อคืน
<laughs>
อ่า
เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนั่งดูนะครับ
อ่า
หาปุ่มปรับเบาะก่อน
อ่า นี่
นี่ครับผมเบาะนุ่มนะครับผมภายในก็พอได้ครับผมภายในพอได้นะฮะตัวนี้เป็นสวิตช์อะไรครับพี่
สวิตช์ไอเนี่ยค่ะจอ
อ๋อสวิตช์จอเดี๋ยวลองเปิดดูแล้วกันนะฮะ
อ๋อ เจอ
แล้วก็เปิดตัวนี้นะฮะ
เดี๋ยวพี่เขาเปิด
อะไรเหรอ
สวิตช์จอ
ไม่มี ได้หมดมันเป็นระบบสัมผัสนะ
อ๋อ
อ๋อระบบสัมผัสอีกโอ้โห
เดี๋ยวผม เดี๋ยวต้องกดสวิตช์ตรง
ไม่ต้องกดแค่เปิดปุ่มสีฟ้าเห็นไหมง้างไฟขึ้นยังครับนั่นแหละครับ
อา
อ๋อ่
คือมันยังไม่ได้จัด แบบว่าให้เป็นระเบียบ ติดยัง
อันนี้คือรถพี่เขาใช้งานมาก
นี
เนี่ยเฮ้ย่ อันนี้ก็เราก็เลือกอะไรกลับบ้านก่อนก็ได้นะกลับบ้านก่อนเราเลือกจะดู
ครับ
YouTube จะดูวิดีโอจะ
โอ้โห
อ๋อ
ดูดิ
นับว่าออปชั่นครบนะครับผม
<laughs> เอาชั่นสุดเลย
แต่เรื่องเนี่ยทีแรกอะพี่เขาไม่ยอมให้รีวิวรถคันนี้นะ
ใช
อ่
เขาบอก
่
า
ว่าเขารักมาก
เนี่ย
มันไปดื่มกับผมมาเหรอ
อ่าเนี่ยเห็นไหม
เป็นรถคู่ใจว่างั้นเถอะ
อ่าเราก็เอ๊ะพี่ไหนๆก็มาแล้วขอรีวิวสักสองคันนะเออ
โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมก็ปิดสวิตช์ตรงนี้
อ่า
เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันบ้างครับผมนะฮะ นี่โอ้เครื่องเป็นตัวไหนครับพี่ตัวนี้
ยังธรรมดายังไม่หัวฉีดครับยังปกติอยู่ครับ
อ๋อน่าจะเป็น EB หรือเปล่าเห็นฝาวาล์วแดงๆนะ
อ่า
เออเนี่ยไป
เครื่องตัวนี้550หรือเท่าไหร่ครับ
เอ๊ะดูในทะเบียนนะผมไม่เพิ่งได้มาบอกว่าก่อนเลย
ผมรู้สึกว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง660ของญี่ปุ่นวาง
เออใช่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 
อื ม
ใช่
ครับ
ใช่660ใช่ใช่ใช่แล้วครับ
มันเป็นเครื่อง EB นะครับที่วางอยู่ในรถของญี่ปุ่นนะเครื่องตัวนี้นะฮะจะเป็นเครื่องที่ประหยัดมากๆเลยเครื่องตัวนี้
ก็ใช่นี่แหละผมถึงบอก
อ๋อ
ประหยัดกว่าบ้านเราตัวนี้ครับผมเพราะว่า
มากเลย
CC เขาแค่660ไง
ใช่ครับเนี่ยดูเนี่ยแหละครับ
เดี๋ยวผมดูเล่มให้อีกทีหนึ่งเอาความแม่นนะฮะ
อ่า แต่ว่าสองคันนี้เครื่องไม่เหมือนกันใช่ไหม
โอ้ อันนั้นเป็น ED10 ตัวนี้เป็น
โอ้
EB10 นี่แหละแต่มันเป็นเครื่องของในญี่ปุ่นไง
เอ๊ะตั้งแต่รีวิวมา เพิ่งเจอใช่ไหม
เพิ่งเจอครับเพิ่งเจอแสดงว่าเจ้าของเก่าน่ะเขาวางใหม่มาแล้ว
ใช่
650
นั่นไง
อ๋อ
650ขอดูรหัสเครื่องนิดนึงครับพี่ เครื่องไดฮัตสุเครื่องยนต์ อันนี้ไม่ใช่ครับ
คันนึงอีกคันนึงอันนี้ของ
อีก
อ่ะ
คันสีน้ำเงิน
55117
ใช่แล้วใช่แล้วสุโขทัย
อ๋อใช่แล้วแต่ต้องดูหลังเล่ม
อ่า
ดูหน้า 18R
ครับผม เนี่ยฮะเครื่องแจ้งลงเล่มเรียบร้อยเป็น EF ครับผมไม่ใช่ EB EF นะฮะ EF 660 cc อ่ะแจ้งลงเล่มเรียบร้อยไม่มีปัญหาโอนได้เลยนะฮะ
ใช่ก็คือ
ค่ะ
พร้อมโอนอ่ะ
จำมาใช่คันนี้ลูกรักนะ
<laughs> เดี๋ยวขอฟังเสียงนิดนึงนะครับ
ได้ครับ
คันนี้ลูกรักพี่เขานะ เออ
โอ้ นะเครื่องดีมากเลยอะ
ฮะ
ชึ้งเดียวเลยอะ
จึงเดียวเลย
นะ
ผมจับยังไงมันก็ไม่หยุดมันคือมันไม่ประกอบไม่มี
โอ้โห
น้อยไม่มีอะไร
ขอดูนิดนึง นะ เครื่องเรียบมากครับผม
แล้วมันเดินนิ่มมากๆอ่ะ ผมถึงบอกคันนู้นยังไม่แบบว่า
โอ้
นั่นเลย
เห็นสภาพเครื่องนี้นะจับล้างหน่อยนี่จะดูสวยเลยนะครับ
ใช่
นะ ตามขอบตามมุมก็ไม่มีผุไม่มีอะไรนะครับ โอ้สวยสวยสวย นะ อ่ะเดี๋ยวผมขอลองขี่นิดนึงนะครับพี่
ได้
นะ
แอร์นี่อันนี้เปิดได้ทุกอย่างเลยครับ
ครับผม
ไม่ต้องกลัวแบบว่าอะไรแบบว่าเห็นมันลมๆแบบนี้แต่มัน ได้หมดถ้าสดชื่น
<laughs> นะ
ได้หมดก็สดชื่น
เห็นอย่างนี้เขามีดีนะฮะ
ใช่
เออ
รถใครวิ่งไม่ถึงเกินร้อยอะใจมันเกินร้อยครับผม
<laughs>
เบรกเบิกอันนี้ไม่เหมือนกันเลยนะคาดอยู่ต่ำมากเลย
ครับผม
อ่า โอ้มีพัดลมเสริมด้วยคือขึ้นมาก็เย็นละแอร์ก็เย็นด้วยพัดลมเสริมเย็นอีก
เขาเปิดตรงไหนพี่ ตรงนี้เนาะ
อ่า
อ๋อ เออ
โอ้โหถึงว่าพี่เขารักมากเนาะ
อ่ะ
เครื่อง จริงๆรถอ่ะ
ราคา 60,000แล้วก็ไม่สูงหรอกราคาเนี้ยถ้าเป็นรถพร้อมใช้เฮ้ยเครื่องแรงว่ะ
เออ โอ้โหกระตุกกระตุกตามมือโอ้โห
ต้องไป
เนี่ย
เอาแล้ว
คลัตช์ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะ
อ่า
มันต้องคนเคยชินนะฮะ
เราขี่ออโต้มาจะชินแล้ว อ่านี่นี่
ต้องเข้าใจมันนิดนึง
อ่านี่ โอ้โหแต่เครื่องเป็นไงคนขับ
เครื่องก็ตอบสนองดีครับผม นะ ปล่อยคลัตช์ไม่ได้จะเด้งอย่างเดียวเลยเนี่ย เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวออกถนนใหญ่
ดูเสียงดูเสียง
นะเครื่องเขา660ไงเขาจะแบบอย่างนี้แหละ แต่เขาเดินเงียบมากเลย โอ้โห นะได้เบรกดีนะครับ นี่ เป็นรถที่ขับใช้งานได้ดีทีเดียวแอร์เย็นครับผม เห็นสภาพอย่างนี้แต่แอร์เขาเย็นทุกอย่างระบบเขาพร้อมเลยนะครับคันนี้
อ่า
เครื่องเสียงใช้ได้
คือต้องบอกว่าพี่เขาใช้ขับทำงานไงมันก็เลยจะไม่เหมือนรถบ้านที่จอดอยู่แบบไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ยอันนี้คือรถใช้งานจริงไง
<laughs> ครับ
เออ
โอ้โหขับดีอ่ะคันนี้ขับดี
ออปชั่นครบเลยนะคันเนี้ย
แต่ดูแล้วคันนี้น่าจะประหยัดน่าดู
ประหยัดมาก
ครับเนี่ยคันนี้ประหยัดถ้าคนชอบแบบ ขับชิวๆนะครับผมนะฮะเครื่องเล็กๆขับชิวๆไปเนี่ยโอ้ใช้ได้ดีเลย นะ โอเคกับรถที่เดิม ความร้อนไม่น่าจะมีอยู่แล้วเพราะรถรุ่นนี้นะฮะเขาได้วางเครื่องใหม่แล้วนะคันนี้
อ่า ตอนนี้วางแล้วเปลี่ยนลงเล่มแล้วเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวรถ อ่ะ ไปเลย เลย
โอเค ทะเบียน64นะฮะ64
อ่าทะเบียน คือซื้อไปก็ใช้อย่างเดียว ทะเบียนไม่ขาด
ซื้อไปก็ใช้อย่างเดียวนะพี่รถคันนี้
อ่าครบทั้งสองคันเลย
เนี่ย
รถพร้อมใช้นะ รถพร้อมใช้
ถ้าใครไม่ติดเรื่องแบบความสวยงามเท่าไหร่ก็ อันนั้นคุณก็ซื้อไปคุณก็ไปทำกันเอาเองนะครับ
ใช่
แต่รถราคานี้คือมันขับได้ขนาดนี้แอร์เย็นทุกอย่างไม่ต้องไปเก็บ
อ่า
คือใครไม่อยากซีเรียสอ่ะมีงบ 60,000 อ่ะมาเอาเลยนะครับผมก็ใช้งานพร้อมใช้งาน
ใช่ ชุดใหญ่มากเลยคันนี้
เนี่ยขับดีครับผมขับดีคันนี้
มีจอนี่ยิ่งกว่ารถสมัยใหม่อีกนะ
ฟังเสียงฟังเสียงครับผม <laughs> แรงอ่ะ แล้วเครื่องมันนิ่มอ่ะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเนี่ย
เนาะ
ได้ยินเสียงท่อเนี่ย
เสียงดีอ่ะ
ไฟเลี้ยวทุกอย่างใช้ได้นะครับ
แต่
แต่เดี๋ยวบีบไม่ได้เดี๋ยวหาว่าไล่เขาอีก
<laughs> เดี๋ยวเข้าบ้านเราค่อยบีบให้ดูนะ ตอนนี้ตามหลังรถเขาอยู่
อันนี้อยู่เกียร์ 3เนี่ยไปนิ่มๆเลยนะฮะไปแบบเงียบๆเลย
เครื่องไม่มีกระตุก
เอา ง่ายๆคือใครที่จะหนีเมียออกจากบ้านเนี่ยไม่ได้เมียไม่ได้ยินเสียงแน่นอนครับผมเชื่อผม
จะได้ยินแค่เสียงท่อไง
<laughs> นะโช้คก็นิ่มนะครับผมเนี่ยลงมาแบบ มีเสียงอะไร
เดี๋ยวจอดห่างๆหน่อยนะยังไม่ได้ถ่ายรูป โอ้สุดยอดคันนี้
เดี๋ยวฟังเสียงแต่นิดนึง
นี
โอ้โห
่
ใช้ได้หมดครับผม
เรียบร้อย
เกียร์มือก็ได้หมดเบรกมือได้หมดเลย
สุดจริงคันนี้
ฟังเสียงท่อได้เลย
เดี๋ยวถ่ายให้ดู
สะพายไว้ทำไม
ก็ลองขับมาแล้วก็ขับดีนะฮะ ขับใช้งานได้เลยครับผมนะคันนี้ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่อง แบบสภาพมันนะก็ราคานี้ก็เป็นรถที่พร้อมใช้งาน ขับส่งลูกไปโรงเรียนได้สบายนะครับผมใครที่เอาไปจ่ายตลาดไปเซเว่นได้หมดนะครับความร้อนไม่มีปัญหาคันนี้นะฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะมิร่าพาตะลุยก็ขอฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับผมนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่ผมจะมีกำลังใจในการทำคลิปหารถดีๆมาให้คนดูนะครับผมไม่ว่าจะอยู่เหนือ
กดติดตามนะจะได้ไม่พลาดรถดีๆเนาะ ส่วนเรื่องราคาก็ใครสนใจก็เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไว้ให้ก็ติดต่อทางพี่จูนเลยเนาะ
ค่ะ
โดยตรงเลย
ครับผมนะฮะก็แนะนำเป็นอีกบ้านหนึ่งที่มีมิร่าน่าใช้งานเยอะแยะเลยโทรมาสอบถามกันเอาเองนะครับผมนะฮะ
อ่า
สำหรับคลิปนี้ท็อปมิร่าพาตะลุยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ